Bruce-ter คนเติมพลังเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณอ้อม อาริสา หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Caturday Cat Cafe คาเฟ่แมวยอดฮิต ติด Top สิบ asia
สวัสดีครับ โหกราบงามๆโหดีใจมากเลยที่พี่สละเวลามาคุยกับผมในวันนี้
กว่าจะมาได้นะ
<laughs> คิวแน่นคิวแน่นมาก
วันนี้มามาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้อยากจะมาอัปเดตหน่อย
ชีวิตแก
ชีวิตพี่ <laughs> กว่าที่พี่จะออกมาเป็นตัวตนของพี่ขนาดนี้
อ๋อเหรอ
ทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็นที่ โด่งดังมากๆสำหรับทาสแมวทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ย เออมีที่มาที่ไปยังไง
โอ้ แบบนี้นี่เอง
ก็จริงๆเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดก็เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ค่อนข้าง มีระเบียบวินัยมีทางมีคือวางแบบแผนว่าอยากจะให้เราแบบเป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมเป็นเป็นปกติของครอบครัวทุกๆครอบครัวแหละตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีคำอยู่สองสามคำที่เราได้ยินบ่อยมากเลยนะไม่อย่าระวัง
อืม อืมอืม อืม
คือเราก็เลยเป็นเด็กที่เรารู้สึกว่าตอนเด็กๆเราไม่ค่อยจะมีชีวิตที่มันโลดโผน
น่าสงสารจังอ่ะ อืม
แล้วมันมีจุดเริ่มต้นยังไงอะพี่ที่พี่ตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะ ขอออกจากกรอบ
มันเริ่มต้นจากการที่เวลาเราปิดเทอมแม่ก็พาเราขึ้นมาเที่ยวกรุงเทพแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆเฮ้ยมันว้าวไปหมดเลยพอเราได้สนุกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับ อะไรแบบเนี้ยเออเราก็เลยคิดในใจเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นว่าเดี๋ยวจบป
อ่า
หกเมื่อไหร่ขอแม่ขึ้นมาเรียนกรุงเทพ ทันทีแม่ก็จะพยายามคัดค้านว่าอย่าพึ่งเลย
อืม
ยังเด็กอยู่ยังคิดว่ายังไม่สามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้เราก็พยายามที่จะแบบผลักดันตัวเองทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราอะรับผิดชอบตัวเองได้
เก่งจัง
ดูแลตัวเองได้
หลังจากการตัดสินใจในครั้งนั้นพอเรามาอยู่กรุงเทพปุ๊บเราเห็นอะไรบ้าง
แน่นอนคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคือเราต้องรับผิดชอบตัวเอง
อืม
ในทุกเรื่องให้ได้จริงๆนอกจากนั้นเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราอะเหมือนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นด้วยนะพอเวลาเราได้ต้องรับผิดชอบสิ่งที่มันที่สิ่งที่เราจะเจอในทุกๆวันอะมันมันมีอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลา
อืม อืม
เออแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันเพราะฉะนั้นคือเวลาเราเจอปัญหามันไม่มีพ่อแม่คอยที่จะช่วยเหลือเราแล้วไง
อ่า
เราต้องเราต้องจัดการกับปัญหาใช่ใช่ให้ได
เผชิญกับปัญหานั่นเองอืม้
เออ
อืม
อันนี้คือข้อดีนะที่เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราก็แข็งแรงขึ้น
อืม
โห ถ้ามีนิ้วอ่ะ จะยกนิ้วให้เลยนะเนี่ย
สิ่งแรกคือคุณควรจะ มั่นใจในตัวเองก่อน
ใช่
มั่นใจในพื้นฐานความคิด
ใช่
ว่าคุณสามารถรับผิดชอบกับตัวเองได้
ใช่อันนี้สำคัญที่สุดเลย
อืม
โอ้ อันนี้เห็นด้วย
ใช่ใช่ อันนี้เห็นด้วยเลย ซึ่งการตัดสินใจในวันนั้นเนี่ย มันส่งผลอย่างไรกับเราในวันนี้บ้างพี่
เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่ากรอบอะที่พ่อแม่เขาวางไว้เขาหวังดีแหละ
อืม
แต่แค่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจแค่นั้นเองเพราะเด็กๆอะมันจะแยกแยะถูกผิดยากถูกไหมเราอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงถึง
อืม อืมอืม ใช่ใช่
อันไหนถูกอันไหนผิดอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสอนเราอะคือพอเราโตขึ้นอะมันจะทำให้เราแบบคิดได้แล้วก็เข้าใจมันมากขึ้นเอง
อืม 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 อืม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ก็อย่างที่บอกมันต้องมีพื้นฐานความคิดที่ดีก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็บวกกับมันโชคดีมากๆที่ ครอบครัวของพี่ที่บ้านพี่เข้าใจแล้วก็ยอมรับในการเลือกเดินออกจาก safe zone
ใช่ใช่
ปรบมือแล้ว สุดยอดไปเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่สอนตลอดคือถ้าเพื่อนดีก็
อืม
เอาเพื่อนเป็นแบบอย่างแต่ถ้าเพื่อนทำไม่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบเพื่อนเพราะฉะนั้นคือดีไม่ดีสุดท้ายอยู่ที่ตัวเราเอง
อืม วันนั้นที่พี่ก้าวออกจากกรอบ พี่ทำดีหรือไม่ดี อย่างร้าน Caturday Cat Cafe เนี่ย ผมว่ามันบอกได้เลยนะว่า มันดีหรือไม่ดีในวันนั้น เนาะ ซึ่งถือว่าการเดินก้าวออกจากกรอบในวันนั้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับชีวิตของเราในวันนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
การรับผิดชอบตัวเองได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นครับที่คุณจะก้าวออกมาดูแลตัวเอง ในธุรกิจของตัวเองคำสอนที่ทุกๆครอบครัวพร่ำสอน ผมเชื่อครับว่ามันจะเป็นผลดีกับคุณในอนาคต ถ้าเราเข้าใจและมองเห็นข้อดีของมัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นครับ ก่อนที่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะก้าวสู่วงการธุรกิจ ธุรกิจที่ไม่ได้มีแค่คน แต่มีแมวด้วย
พี่อ้อมแล้วอย่างตัว Caturday Cafe เนี่ยครับ ก็คือว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่พี่อ้อมเรียนจบเลยปะ
ไม่ไม่เราก็ทำงานประจำเหมือนคนทั่วไปนี่แหละที่ไหนยื่นโอกาสให้เราเราก็จะแบบไปลองจนสุดท้ายทำที่สุดท้ายเนี่ยแปดปีเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเริ่มจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน comfort zone ที่มันนานเกินไปแล้วอะ
อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจก้าวออกจาก comfort zone ของพี่
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Bruce-ter คนเติมพลังเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Bruce-ter ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ